สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรือเฟอรี่ blue dolphin นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่อจาก EP สี่ นะครับ เรือ blue dolphin นะครับ จากท่าเรือที่สัตหีบไปท่าเรือที่จังหวัดสงขลานะครับ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นการเดินทางเมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ เมื่อต้นปีนี้เอง และมีผู้ให้ความสนใจการเดินทางด้วยเรือลำนี้มาก ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ด้วยนะครับว่าณวันนี้นะครับวันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้เรือเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ทั้งเรื่องราคานะครับ และเรื่องเส้นทางใหม่ๆนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้เรือยังเปิดให้บริการหรือยังนะครับ กับการเดินทางข้ามอ่าวไทยนะครับ จากสัตหีบไปสงขลานะครับ กว่า ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงครับบนเรือ และในคลิปนี้นะครับจะเป็นตอนช่วงที่เรือกำลังจะเข้าสู่ทะเลสาบสงขลาเพื่อจะเทียบที่ท่าเรือนะครับ เห็นฝั่งอยู่ไกลๆนั่นก็คือจังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็น้ำจะเริ่มใสขึ้นนะฮะ เพราะว่าใกล้ชายฝั่งเข้าไปทุกทีนะครับ ส่วนคลิปเต็มนะครับที่เริ่มทำตั้งแต่ออกเดินทางจากท่าเรือจุกเสม็ดสัตหีบนะครับ สามารถดูได้จาก EP สี่ นะครับผม และอัปเดตตอนนี้นะครับ ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เท่าที่ได้ลองสอบถามข้อมูลไปกับทาง seahorse ferry นะครับ เรือจะมีการเปลี่ยนเส้นทางเป็นจากท่าเรือจุกเสม็ดสัตหีบนะครับ ไปสู่เกาะสมุยครับ และในส่วนของเส้นทางสัตหีบสงขลานี่นะครับ ยังจะคงมีอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะครับ ต้องรออัปเดตกันต่อไปในอนาคตนะครับ และในตัวเรือนะครับยังได้รีโนเวทนะครับ มีความสะดวกสบายมากกว่าตอนที่ผมไปในคลิปนี้อีกมากเลยนะฮะ เท่าที่ทราบมาที่มีเพิ่มเติมจากตรงที่ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีสัญญาณ Wi-Fi นะครับ แล้วก็จะมีเหมือนจะมีห้องอาหารเพิ่มนะครับ แล้วก็บนดาดฟ้าเหมือนจะทำเป็นบาร์นะครับ รูฟท็อปนะครับ แตกต่างจากตอนในคลิปนี้นะครับ ซึ่งดาดฟ้าจะเป็นโล่งๆเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเรือกำลังเข้าสู่ทะเลสาบสงขลานะครับ ตรงปากทางเข้า เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตรงปากทางเข้าทะเลสาบสงขลานะครับ แล้วไปดูวิถีชุมชนซึ่งมีการทำประมงกันนะครับ เมื่อเข้าสู่ใกล้เขตท่าเรือนะครับ ก็จะมีเรือเล็กนะครับ มาประกบเราซึ่งเพื่อนๆให้ความรู้มานะครับ ว่าก็คืออ่าเป็นเรือทักโบ๊ทนะครับ ซึ่งเอาไว้ลากจูงหรือว่าเอาไว้ดันท้ายเรือนะครับ เพื่อให้เรือเปลี่ยนทิศนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายคลิปก็จะมีนะฮะเรือมาดันที่ตรงท้ายเรือนะครับ เพื่อให้เข้าสู่ท่าเรือโดยสวัสดิภาพนะครับ และตอนนี้ก็เข้าสู่ใกล้เขตชุมชนแล้วนะครับ ก็จะมีเรือสัญจรข้ามไปมานะครับ และมีทั้งวิถีชุมชนประมงชายฝั่งนะครับ ที่ด้านปลายแหลมทางซ้ายมือของเรานี้นะครับ ก็จะมีศาลกรมหลวงชุมพรอยู่ด้วยนะครับ และตอนนี้เท่าที่สอบถามเข้าไปล่าสุดนะครับสำหรับเกี่ยวกับเรือลำนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าจะรออะไหล่จากต่างประเทศนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ กว่าเรือที่จะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งนะครับ ซึ่งโปรแกรมตารางเดินเรือนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมนะครับ ยังไม่มีนะฮะตอนนี้ และที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ในเรื่องของราคานะครับ ที่ผมทำคลิปเก่าไว้นะฮะ ก็จะมีแปะในส่วนของราคาเก่าไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็จะแปะไว้ท้ายคลิปเช่นกันนะครับ ซึ่งราคามีการปรับเปลี่ยนนะครับ ลองไปดูกันได้ครับ เราก็ใกล้ท่าเรือเข้าไปทุกทีนะครับ ซึ่งท่าเรือที่เราจะเข้าเทียบนะครับ ก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับของเรา สำหรับตัวเมืองสงขลานะครับ ก็จะเป็นเมืองเก่า มีทั้งย่านโอทาวแล้วก็ถนนนางงามนะครับ ซึ่งมีร้านของกินเยอะแยะเลยนะฮะ เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ยาวนานนะครับ ซึ่งเมื่อเราหันหน้าเข้าสู่ทะเลสาบสงขลานะครับ ทางด้านขวามือก็จะมีวัดที่เกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ชื่อว่าวัดสุวรรณคีรีนะครับ ก็ถ้ามาก็ลองไปเที่ยวชมกันดูนะครับ และที่น่าสนใจอีกแห่งก็คือเกาะยอนะครับ ซึ่งรอบๆเกาะนะฮะก็จะมีร้านอาหารแล้วก็ที่บาร์นะครับ ที่บรรยากาศดีๆเยอะเลยครับ ตอนนี้ก็ใกล้ท่าเรือเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ และนี่นะครับเรือเล็กนะครับ ซึ่งจะมีส่วนช่วยในการดันนะครับ เพื่อจะให้เรือเข้าเทียบท่าได้อย่างปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เรือเดี๋ยวก็จะตีคู่ไปกับเรานะฮะ ซึ่งพอไปถึงท่าเรือนะครับ เรือลำนี้ก็จะมาช่วยดันตรงท้ายเรือนะครับ เพื่อที่จะให้เรือตั้งหันหน้าเข้าสู่ท่าเรือนะครับ เพื่อให้เรียบร้อยดี นี่นะครับจังหวะช่วงที่เรือมาช่วยดันท้ายนะครับ ก็เข้าสู่เทียบท่านะฮะ ส่วนผู้โดยสารหลายๆท่านนะครับ ที่นำรถมากับเรือเฟอร์รี่ลำนี้นะครับ ก็เริ่มที่จะเตรียมตัวไปอยู่ที่รถกันแล้วนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องขับกันออกไปเลย แล้วเรือก็เข้าสู่ท่าโดยสวัสดิภาพนะครับ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับ หันหน้าออกไปทางทะเลนะครับ อยู่ในทะเลสาบสงขลาครับ จบแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศในช่วงก่อนที่เรือจะเข้าสู่ทะเลสาบสงขลานะครับ แล้วก็อัปเดตความเคลื่อนไหวของเรือ blue dolphin นะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ผมจะมีแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ซึ่งเป็นราคาซึ่งเขาตั้งขึ้นมาใหม่นะฮะ สามารถย้อนติดตามรับชมได้ทาง EP4 นะครับผม ซึ่งจะเป็นออกตั้งแต่สัตหีบเลยนะครับ จนถึงสงขลาครับ